ลูกค้าจ๋าสามร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะ จากราคาหน้าห้างนะคะ รุ่นนี้ขายอย่างต่ำๆอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานเอวเรียบแบบนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเนื้อผ้าสเปนเด็กนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าสเปนเด็กผสมผสม cotton นะคะ ลูกค้าผ้ายืดผ้านิ่มเด้งใส่สบายนะคะ ลูกค้าจ๋าแม่ค้าแนะนำมากค่ะ ลูกค้าจ๋ารุ่นนี้นะคะ แม่ค้าชอบมากๆนะคะ ใส่แล้วผอมนะคะ ลูกค้าจ๋าใส่สบายใส่ผอมไม่ร้อนนะคะ ระบายอากาศได้ดีนะคะ ลูกค้าจ๋าใครรับตัวนี้นะคะ รีบเก็บเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสินค้ารอบนี้ได้มาน้อยมากๆค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่เข้าเพิ่มอีกแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าใครรับนะคะ พิมพ์มาเลยค่ะกไก่ศูนย์เก้าแล้วตามด้วยไซส์นะคะไซส์ยี่สิบสี่ถึงไซส์สี่สิบสี่นะคะ ลูกค้าจ๋าสาวร้อยใส่ได้นะคะ ลูกค้าใครรับพิมพ์มาเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดมากค่ะไซส์ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบสี่นะคะ สาว plus size นะคะ ลูกค้าจ๋าไซส์สาว plus size ราคาเดียวเท่านั้นนะคะสามร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าสองตัว หกร้อย บาทนะคะ รีบพิมพ์มาเลยค่ะกไก่ศูนย์เก้าแล้วตามด้วยไซส์นะคะ